เขาข้างเดียวไม่ขมกว่าแล้วพี่
ต้องทำดีๆนะ
โอ้โห
ถ้าทำดีๆไม่ขม
เอาสิอ่ะอันไหนขมกว่ากันนะขมกลืนเลยกลืนไม่ลงด้วย
อะ ขมมาก
จุกอก ใช่มันจุกอกจุกใจอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่รักเขาข้างเดียวมันไม่ขมเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเขามีคนรักแล้วขมกว่า
อุ้ย
พี่ก็รู้ตัว
ถ้ารักเขา
อุ้ย
นี่พี่นิกิ
ข้างเดียวแล้วเขาโสดอยู่มันไม่ขมเท่าไหร่หรอกโกดเอ้ยมันยังมีหวัง
อุ้ยแรงแรง
พี่
เออ
เลยโก
นิกิ
ด
พี่นิกิ
อะไรครับ
พี่นิกินี่
อะไรครับ
กระทบใคร
รู้นี่
กระทบใคร
กระทบใครครับ
พี่นิกิก็รู้
ไม่รู้นะเรื่องนี้ใครจะกระทบก็กระทบไปนะ
อะไรฉันพูดเรื่องเรื่องทั่วๆไปอะไรเหรอใครกระทบ อะไร
ไม่กระทบใครไม่รู้เรื่องเนี้ย
พี่นิกิก็รู้นี่
ไม่เจตนา
พี่นิกิทำไมถึงฝืนล่ะ
เอาทำไมถึงมือนะ
ทำไมพี่กิถึงฝืนนะ
เออก็ไม่รู้ ไม่หรอกมันรักไปแล้วจะให้ทำอย่างไร เพลงอะไรดีวะเพลงพี่ตาหาเพลงแล้ว ทำไงให้
ผมขยี้ไหมพี่
ฮะเพลงอะไร
ไม่มีที่ไปก็ต้องไปอะพี่
พอใช้
ไม่มีที่ไปพี่ก็ต้องไปเออ
จะให้ไปไหนลูกมาห้อยจอในห้องนี้อย่างเดียวเนี่ยเออไม่มีที่ไปแล้ว
แหม
อะไรคะ
พี่ลูกตาตาสีอะไรเนี่ยขอดูหน่อย
พี่ตุ๊กตาใช้ เอไอ
อะไรพูดถึงเรื่องอะไร
อะ พี่ตุ๊กตาเขาเป็นศาลาพักใจ
ตายเจอผมขยี้
เขาว่าเป็นศาลาพักใจให้น้องๆไง
แหมสาราพักใจ
อืมตกลง
สาราพักใจหรือคนขั้นเวลา
ฮะ พี่ตาจะเป็นคนขั้นเวลาหรือไง
ไปได้ให้คนขั้นเวลาสิไม่ใช่พี่ตุ๊กตาไม่ถึงพี่อ่ะ
หืม อะไรฉันน่ะเหรอ ก็ตอนนี้มันยังไม่มีที่พักใจมีแต่ที่ขั้นเวลา
โอ้ต้องถามว่า ปิดปิดอีส่วนตัวไม่ส่วนตัวไม่ว่า
ไม่จ้ะ
เปิดเปิดอัดวิดีโอหรือเปล่าต้องถามคำนี้
โดนขยี้แน่พี่อ่ะยังไงก็โดนขยี้
เล่นค่ะแกล้งกับน้องๆค่ะ
ไม่ทันแล้วพี่อัดคลิปไปแล้วพี่
นั่นแหละจะเหลือเหรอ
เล่นไม่ได้อะ
ผมขยี้พี่บ้างแหละคนเนี้ย อีกูด
จริงๆ
พูดพูดยังไงให้พี่เข้าตัวพี่ได้กี่เองอะ
อะไร ทำไมไม่มาว่าสามวันที่แล้วนอนร้องไห้อยู่เลย วันคริสต์มาสอะ
เอ้า
วันคริสต์มาสอะ
กัดได้ยินปะ
ผมไม่รู้เรื่องพี่ผมผม
ว่าคริสต์มาส
ฮะ
แค่อยู่หน้าห้องพี่
วันคริสต์มาสนอนร้องไห้อยู่เลย ไม่มีใครมาดินเนอร์ออนไลน์ด้วย
บอกแล้ว บอกแล้วใช่ไหมพี่พี่รอน้องที่ป้ายหน้าโอเคแล้วเห็นป่ะ พี่ไปไปป้ายหน้าก่อนเลย
โอ้ยฉันไม่รอเธอแล้วโอ้ยพูดให้ฉันรอหมดไส้
อัดคลิปไม่เป็นไรเออพี่อัดคลิปไม่ทันละสิ พลาดแล้ว
อะไรจ๊ะเส้นทางของโก้มันไม่มีทางไป ทางเธอมันตันจะมารอไปลงไปหน้าไงโค้ช
เนี่ยให้ถึงยังถึงตันยังไงผมก็จะปีนข้ามไปพี่
อื้อหือ
เป็นไงเป็นไง
เออ ตึกนะคอนโดสักร้อยชั้นนะคะปีนไหวไหมคะ
มีลิฟต์พี่ไม่ต้องปีน
โอ้โหไม่ลิฟต์ด้วยอื้อหือต่อปากต่อคำ
ช่วงนี้ต่อปากต่อคำได้พี่
แหม แหมช่วงนี้หายไม่เกณฑ์ละเก่ง เถียงเก่ง แหมพอเป็นไม
โอ๊ยปวดหัวไมเกรนแล้วไปนอนดีฟ้า
เออไมเกรนขึ้นแล้วทำเป็นไม่ไหวแหมทำเป็นหนีเจอแล้วเป็นหนี แล้วทำไม แล้วพอขึ้นจอมาไม่มีแบบพิมพ์หวานๆแล้วล่ะที่อยู่ข้างล่างอะเม้มหวานๆเก่ง
เจอเป็นไงวันนั้นอะ
อืมเป็นไงคะ
วันนั้นที่ขึ้นไลฟ์ผมพูดว่าอะไรนะ
เห็นคลิปยังเห็นคลิปยัง
ยังเลย
โอ้โหฉันลงไปแล้วตั้งสองคลิปอือหือ
วันไหนอะมันไม่แจ้งเตือนอะ
อุ้ย ฉันลงทุกชั่วโมงมันจะไปแจ้งอะไรไหว มีมีที่เธอมาเล่นในไลฟ์ฉันใช่ไหมแล้วก็มีห้องพี่ตาสองคลิปมุกเดียวกันน่ะที่เธอพิมพ์อ่ะอืม ลืมบอกมุกตัวเองลืม เอาผังหน้าจออีก
นาไปส่องแล้วนั่นนาไปส่องแล้ว
ไปส่องแล้ว หาไม่เจอหรอกคลิปเป็นร้อย <laughs>
โอ้โหถ้าเยอะขนาดนั้นเออปล่อยผ่านเถอะพี่
อืม
การ์ดถึงบ้านยังหัวร้อนยัง
หาไม่เจอหรอก อืม
พี่ทุกคนขอให้มีความสุข
อือหือกว่าจะได้คุย
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ใครพี่ๆทุกคนไอ้การ์ดไอ้การ์ดเป็นพี่ๆเหรอการ์ดเป็นการ์ดการ์ดเป็นพี่เหรอการ์ด
น้องน้องน้อง เออ น้องนิกิเออ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆอืมจบ กัดสักทีได้ไหม
อ่ะ
<laughs> ทำไม
มันเคี้ยวอ่ะ
เปิดถุงเปิดถุง
ทำไมดุอย่างเงี้ยมาถึงก็เปิดเลยเหรอ
อุ้ยนี่
ไม่ได้กัดกับพี่พี่นิกินานแล้ว
เอาเอาไว้พรก่อนอย่าเพิ่งกาดกันปีใหม่เธอเว้นสักวันเถอะ
เขาต้องอวยพรแล้วก็ให้ของขวัญเด็กหลังจากของขวัญค่อยว่ากัน
เออ ใช่ ถูกต้อง
โอ้ตายแล้ว
เออทำพิธีก่อนเอาเร็วอัดคลิปทำพิธีพิธีแบบเป็นทางการให้เรียบร้อยก่อนเอามามาไว้พรใหม่อ่ะ
ไปหน้าได้ไหมพี่ไปหน้าไปไปหน้าก่อนได้ไหม
อัดละจ้ะ
ไปหน้าได้ไหม
อินิกิ
ไม่เอาไปหลังฮะ
นิกิ นิกิบอกว่าโก๊ตนิกิคุยกับพี่เมื่อกี้บอกว่าไอ้หน้ามันไปไม่ได้แล้วเพราะซอยมันตัน
ว่า
สอนมันตัน
แล้วรถมันจะไปยังไงอะพี่ข้างหน้าซอยตันนะขึ้นไปก็ตันอยู่ดี
เธอไม่ดู เออวัดแซวไม่รู้เรื่องเขาคุยกันเรื่องซอยตันอยู่ จะให้ไปไหนล่ะกลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง
เออ ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ซอยตันอีก
เออ เออ
ถอยหลังก็ไม่ได้ทางกลับรถก็ไม่มี
ใช่
กลับรถไม่ได้ด้วยมันแคบทางมันแคบ
ตายแล้วไปไหนดีไม่ขึ้นดีกว่า
ทางไหนวะ เอาเฮลิคอปเตอร์มารับหน่อยดิ ไอ้นั่นน่ะเครื่องบินอ่ะห้าพัน
โกดกดถุงด้วยสิโบกดถุงด้วยอย่าลืม
เครื่องบิน เครื่องบิน ห้าเค อ่ะโก๊ส่งเครื่องบินมารับหน่อยดิ
เอาเครื่องบินเลยเลยพี่ไม่น่าจะ
เนี่ยโกด
เออเอาเครื่อง
โก
พอนะ
บินเลยปีใหม่มีบางคนได้โบนัสมา
ดที่วาง
โอ้แค่แค่
เออได้ข่าว
ทุกคนทำงานได้โบนัสหมดโบก็ได้
อืม อืม
พี่นิกิแม่ก็ถ่ายไปหมดแล้วครับบาทหนึ่งก็หมดแล้วพี่บาทเมืองไทยเนี่ย
ก็วันนั้นน่ะฉันทักเธอแล้วเธอหนีทำไมเคลียร์สิ ฉันทักเธอเธอหนีทำไม
แม่
แหม แหม
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
รีบหนีเลย เออฉันทักเธอก่อนคุณแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโชคดีวายแก้วเต็มละวาย ทำไงวะเนี่ยโอ้โหก๊อต
ใครอ่ะ
ก๊อตแก้วเต็มหมดพี่ตา
เต็มเปี้ย
เออ
โค้ดน่ะเหรอ
เออแก้วเต็มโถอันนี้ไม่น่าว่างเลย เลยต้องกดสองศูนย์สองหก
ใครหน้ามืดให้อ่ะ
ตายแล้วต้องกดอันนี้ให้ดันว่างอันหนึ่ง
คุณคุณโค้ดโกโค้ดอยู่นี้เกลเกลเต็มแล้วเหรอโค้ด
แก้วเต็ม
ใช่เกลียวเต็มบ่อยมากพี่ไปทุกห้องดึงโดน
โอ้
โอ้โห
ดึงทุกห้องอะ
นิวโค้ดนั่นเนี่ยไม่น่าไม่ยอมมาห้องเรานิกกี้
โอ้โหขิงขิง อืมแก้วเขาเต็มมาแล้วนี่เอง
ผมผมไม่ได้อะไรจากพี่นิกิหรอกผมไม่ตาฟ้าตาเขียวกับเขาอะมีแต่ตาอะไรนะเบ้าตาม่วงอะพี่
นี่พูดดีๆฉันปิดไปแล้วแก้วหนึ่งนะ <laughs> พูดดีๆเดี๋ยวเอาคืนเลยเดี๋ยว
ไม่ให้คืนด้วยผมงกอะพวกเนี้ยงก
โอ้ยงงยังไงอะ แลกกันสิ กล้าหรือเปล่าไม่ชื่อในแก้วฉันน่ะกล้าหรือเปล่าเหลืออะไรเหลืออันใหญ่อะ
ของพี่อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย โอ้โหดีสองด้วย
ไม่
ได้
แต่อันเล็ก
อ่ะผมปิดอันหนึ่งแล้วมาเอาสิเอาสิเอาสิ
อืม มามาฉันอยากมีชื่อเธอในแก้วตอนนี้กินไม่เป็นมันขม
นิกกี้
ใบยอ
ใช่ใช่ใบยอพี่ก็กินไม่เป็น
ไม่ขมหรอก ใบยออะทำห่อหมกอร่อยนะ
ใช่คนอื่นเขาบอกอร่อยแต่
ใช่มันอร่อยแต่แบบโอ้โห
แต่นี่กินไม่เป็นมันขม เคยกินแล้วมันขม
มันไม่ขมนะ
ขมอ่ะ
เห็นไหม